ปิดไมค์ปิดไมค์ปิดไมค์ สวัสดีครับ ผมนายณัฐพัฒน์ กุณโชตินะครับ
สวัสดีครับ ผมนายอนุชาสายล่าครับ
ค่ะดิฉันนางสาวพรนิภาภาใจดำ
สวัสดีครับผมนายพสุ อ่อนสถิตนะครับ
วันนี้พวกเราจะมาพูดเกี่ยวกับการรู้เท่าทันสื่อนะครับ จะมีองค์ประกอบไปด้วย 1. การเปิดรับสื่อ 2. การวิเคราะห์สื่อ 3. การเข้าใจสื่อ 4. การประเมินค่า 5. การใช้สื่อให้เกิดประโยชน์ รู้เท่าทันสื่อคืออะไร การที่เราไม่หลงเชื่อเนื้อหาที่ได้อ่าน ได้ยิน ได้ฟัง แต่สามารถคิดวิเคราะห์สงสัย และรู้จักตั้งคำถาม สิ่งนั้นจริงหรือไม่จริง ใครเป็นคนให้ข้อมูลเขาต้องการสื่ออะไร หรือมีจุดมุ่งหมายแอบแฝงหรือไม่
หนึ่งนะครับการเปิดรับสื่อนะครับการรู้เท่าทันการเปิดรับสื่อของประสาทสัมผัสนะครับ ซึ่งเมื่อเปิดรับแล้วสมองจะสั่งให้คิดและปรับแต่งให้เกิดอารมณ์ต่างๆตามมานะครับ การรู้เท่าทันสื่อในขั้นตอนของการรับรู้ตามอารมณ์ของตนเองนะครับจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องแยกแยะความคิดและอารมณ์จากกัน และความคิดที่ทำให้เรารับรู้ความจริงว่าอะไรเป็นสิ่งที่ก่อสร้างขึ้นมาครับ สองคือการวิเคราะห์สื่อนะครับการแยกแยะองค์ประกอบในการนำเสนอของสื่อว่ามีวัตถุประสงค์อะไรครับ
3การเข้าใจสื่อ การตีความหลังจากเปิดรับสื่อไปแล้ว เพื่อทำความเข้าใจในสิ่งที่นำเสนอ ซึ่งผู้รับสารและ แต่ละคนจะมีความเข้าใจสื่อไม่เหมือนกัน ตีความไปคนละแบบ ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ขั้น พื้นฐาน การศึกษาคุณสมบัติในการเรียนรู้ตลอด จนการรับรู้ข้อมูลของแต่ละบุคคลไม่เท่ากัน 4การประเมินค่า หลังการวิเคราะห์และทำความเข้าใจสื่อแล้ว เราควรประเมินค่าสิ่งที่นำเสนอ ว่ามีคุณภาพและคุณค่ามากน้อยเพียงใด ไม่ว่าจะเป็นด้านเนื้อหารวมถึงวิธีนำเสนอเทคนิคที่ใช้
ข้อ 5 ค่ะ การใช้สื่อให้เกิดประโยชน์ แม้เราจะสามารถวิเคราะห์เข้าใจและประเมินค่าสื่อได้ แต่เราไม่สามารถออกจากโลกของสื่อได้ ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องปฏิบัติดังนี้ค่ะ 1. นำเสนอสิ่ง ที่เราวิเคราะห์ไปใช้ให้เป็นประโยชน์ 2. เลือกรับสื่อเป็น 3. สามารถส่งสารต่อได้ 4. มีปฏิกิริยาตอบกลับสื่อได้ 5 องค์ประกอบนี้เป็นพื้นฐานอันดีของการเป็นผู้ผลิตสื่อที่ดี ช่วยในการคิดวิเคราะห์ การเข้าใจธรรมชาติของสื่อได้เป็นอย่างดี แล้วเราอาจเป็นผู้ผลิตสื่อเอง โดยก่อให้เกิดสื่อดีๆ มีประโยชน์เพื่อสังคม โดยการวางแผนการจัดการสื่ออย่างเหมาะสม และเลือกข้อมูลเพื่อคิดเขียน พูดให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ที่ต้องการ ภายใต้การผลิตสื่อที่มีความรับผิดชอบต่อสังคม องค์ประกอบนี้เป็นพื้นฐานอันดีของการเป็นผู้ผลิตสื่อที่ดีค่ะ สำหรับกลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ